ทั้งไทยภักดีและภาคีเครือข่ายภาคประชาชน รวมทั้งหมด 8 กลุ่มนะฮะที่มาในวันนี้ สาระหลักที่เรามาในวันนี้ตามที่กระทรวงยุติธรรมได้มีการออกประกาศกระทรวงเรื่องกำหนดการคุมขังปีพ.ศ. 2563 และระเบียบของกรมราชทัณฑ์เรื่องการดำเนินการคุมขังในสถานที่คุมขังปี 66 ที่ออกเมื่อวันที่ 6 เดือนธันวาคมที่ผ่านมา สาระประเด็นที่เราต้องมาที่ศาลปกครองสูงสุดคือ 1. การออกประกาศกฎกระทรวงและระเบียบราชทัณฑ์กำลังทำให้ฝ่ายบริหารโดยเฉพาะกรมราชทัณฑ์ซึ่งถูกดูแลโดยนักการเมืองมีอำนาจเหนือตุลาการ สามารถเปลี่ยนคำพิพากษาของศาลได้จากโทษจำคุกให้เป็นโทษคุมขังหรือโทษกักขัง การกระทำแบบนี้กำลังทำลายระบบตุลาการของประเทศ และทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรม นี่คือข้อที่1ที่เป็นข้อที่สำคัญที่สุด ข้อที่2การเปลี่ยนคำพิพากษาของศาลเนี่ย เป็นอำนาจของศาลตามลำดับชั้นไม่ใช่ ให้อำนาจฝ่ายบริหารเป็นผู้เปลี่ยน ข้อที่3การเปลี่ยนคำพิพากษา จากโทษจำคุก จะให้ไปกักขังก็เป็นอำนาจของที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกา ข้อที่ 4 การที่ออกกฎกระทรวงรวมทั้งระเบียบราชทัณฑ์เนี่ยมินเม ต่อการขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 179 นี่คือ 4 ประเด็นที่เป็นสาระสำคัญที่พวกเราพรรคไทยภักดีร่วมกับภาคีเครือข่าย 8 กลุ่มมาร้องต่อศาลปกครองสูงสุด